ด่านตรวจ หก ประเภทที่ชอบออกรีดไถในช่วงเทศกาลมาเตรียมตัวระวังกันให้ดี สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ก็เป็นปกตินะฮะในช่วงเทศกาลที่ผบตรนะครับจะมีนโยบายออกมาดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่รถซึ่งเดินทางไปในช่วงเทศกาลแต่บ่อยครั้งนะฮะด่านอำนวยความสะดวกก็กลายเป็นตัวสร้างปัญหานะฮะมีการแอบแฝงรีดไถขูดเล้นนะฮะชาวบ้านพูดง่ายๆว่ากินตามน้ำจนสร้างปัญหานะฮะความเดือดร้อนให้ชาวบ้านไม่มีเงินจะเติมน้ำมันกันไม่มีเงินจะไปท่องเที่ยวกัน ในวันนี้เดี๋ยวทนายอานนท์จะมาชี้แนะนะฮะถ้าเตรียมรับมือกับไอ้พวกด่านประเภทนี้ถ้าต้องไปเจอในระหว่างเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางกลับบ้านบอกเฮ้ยต้องเตรียมตัวรับมือยังไง อันดับแรกนะฮะด่านที่เจอบ่อยก็เป็นพวกด่านประเภทด่านผีด่านเถื่อน ประเภทพวกนี้คืออ่าเข้าใจไหมว่าผบตรอนุญาตให้ตั้งเป็นนโยบายตั้งแต่อ้วไม่ได้สังกัดนะฮะแอบมาตั้งกันเองจับดิวกัน สามสี่ คนนะฮะไปตั้งแล้วมีการตรวจสอบกวดขันวินัยจราจรแทนที่จะไปอำนวยความสะดวกบอกเฮ้ยไปสร้างปัญหาไว้รถติดไปขูดรีดนาทาเลนเขาเฮ้ยใบขับขี่มีไหมป้ายวงกลมขาดป้ายหลุดไฟสองป้ายบอกเฮ้ยมั่วเลยไปขูดเขานะฮะพวกนี้เวลาเจอนะสังเกตดูว่าเราจะต้องขอดูใบอนุญาตตั้งด่าน นะฮะได้รับอนุญาตชอบไหม สองก็คือดูบุคลากรนะฮะว่าถามเลยว่าหัวหน้าผู้ควบคุมด่านเนี่ยเป็นใครยศอะไร เพราะโดยปกติจะต้องเป็นตำแหน่งรองสารวัตรขึ้นไปนะฮะจึงสามารถที่จะตั้งด่านได้ อันดับที่สามนี่เราต้องดูอุปกรณ์นะฮะวัสดุบอกเฮ้ยมีกลวยมีป้ายสองร้อยเมตรห้าสิบเมตรจะเข้าด่านตรวจชัดเจนไหมประเภทที่สองนะฮะก็เป็นประเภทด่านอ่าเรียกรับ ประเภทนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าตั้งเป็นด่านอำนวยความสะดวก แต่พอไปตั้งเสร็จปั๊บบอกเฮ้ยมีการแอมแอบแฝงแอมแปะนะฮะมีกวดวินัยจราจรมีดูป้ายวงกลมมีไฟมองป้ายมีกระจกมองหลังทุกอย่างไม่รัดเข็มขัดนะฮะและประเภทว่ามีตั้งโต๊ะ ทีนี้พอชาวบ้านถูกเรียกเข้าไปนะฮะก็จะมีการเข้าไปเคลียร์ไหมคุยไหมหรือประเภทให้ไปจ่ายในใบสั่งที่ประเภทว่าใบสั่งเนี่ยคือมีสองฉบับปกติจะต้องมีเล่มเหลืองและเล่มขาว แต่ก็เป็นประเภทที่ว่าไม่ลงเล่มเหลืองนะฮะฉีกแต่ใบขาวใบเสร็จรับเงินให้แต่สมุดควบคุมจราจรไม่ให้เงินก็เข้าพกเข้าห่อนะฮะหรือแม้กระทั่งไปบอกไปเรียกไปคุยนะฮะอยากได้เงินเขา อันที่สามนะฮะก็จะเป็นประเภท ด่านขับเสพ ตรงนี้ก็แปลงมาจากด่านอำนวยความสะดวกนะฮะแต่บอกให้ถือโอกาสเลยนะได้กระดาษวัดปริมาณ สารเสพติดมาก็มีการบอกให้มาจับดิวกัน ไล่คนลงไปตรวจแทนที่เขาจะจราจรสัญจรไปมาได้ก็มีการไปโบกไล่เขาลงไปนะต่อแถวตรวจปัสสาวะ ซึ่งในเรื่องนี้นะฮะถ้าเราไปเจอจริงๆนะไอ้พวกนี้คือด่านหนึ่งอ่ะถ้าเขาเจอคนหนึ่งเชื่อไม่เคลียร์หมดหลายหมื่น นะฮะบอกว่ามีการขับเสพโทษมันหนัก ทีนี้พอหลังจากที่เราไปเจอปั๊บเนี่ยเราต้องดูนะฮะว่าอันดับแรกหนึ่งด่านดังกล่าวเนี่ย เขาเป็นด่านที่มีอำนาจตรวจจริงไหมสอบถามดูก่อนนะครับว่าในส่วนของการที่มาตรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่นี่มีบัตรป หนึ่ง ป สองไหม เพราะการที่จะตรวจได้คุณจะต้องเป็นเจ้าพนักงานอ่าซึ่งมีอำนาจตามที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอนุญาตให้เป็นผู้สามารถตรวจสอบได้นะฮะไม่ใช่บอกให้เป็นตำรวจกูตรวจได้หมดไม่ใช่ นะจะต้องมีบัตรป หนึ่ง ป สอง ป หนึ่ง คือปกครองหรือข้าราชการหน่วยอื่นป สอง เป็นข้าราชการตำรวจจึงจะมีอำนาจในการเรียกตรวจ สองก็คือจะต้องมีเหตุนะฮะไม่ใช่ว่าชี้โบยชี้เบยไปเรียกตรวจได้ทุกคน ปกติการเรียกตรวจนะฮะโดยเขาก็จะตรวจเฉพาะผู้ขับขี่และจะต้องมีเหตุอันควรเชื่อนะครับ และทีนี้ในการตรวจนะเมื่อมีการตรวจพบ มันจะต้องมีการส่งตรวจพิสูจน์ยืนยันผล ในตรงนั้นไม่มีอำนาจควบคุมนะฮะเพราะว่าในส่วนของประกาศของคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะฮะในข้อแปดเขาบอกเลยว่ากรณีตรวจพบผลเบื้องต้นเป็นผลบวก นะฮะจะต้องมีการส่งตรวจยืนยันผลแล้วคุณถึงจะมีหมายเรียกตัวเขามารับทราบข้อกล่าวหา นั่นคือหมายถึงว่าคุณไม่มีอำนาจขังเขาอยู่ที่ด่านต้องปล่อยกลับไปนะแต่ทุกวันนี้บอกเฮ้ยไม่เว้ยพอตรวจเจอปั๊บคุมเอาไปโรงพยาบาลนะฮะบังคับให้ตรวจและจะขังเขาตรงนั้นเลยซึ่งเป็นการปฏิบัติไม่ชอบทีนี้ในส่วนวิธีการส่งตรวจปกติมันจะต้องมีถ้วยมีซีลปิดมีเซ็นรายชื่อทับนะฮะตามประกาศกระทรวงว่าด้วยวิธีการและขั้นตอนการตรวจสองห้าสี่แปดนะจะต้องเป็นกระบวยจะต้องปิดผนึกฝาส่งตรวจนะฮะมีลายเซ็นกำกับแต่ทุกวันนี้ไม่กูได้กระบวยอันนึงกูให้ฉี่ฉี่เสร็จเอาไปตรวจเลยตรงนี้ให้ระวังนะฮะจะมีการปลอมเยี่ยวมีการสวมเยี่ยวเดี๋ยวจะซวยไปด้วย ทีนี้ด่านอีกประเภทหนึ่งด่านอันดับสี่คือเป็นด่านเป่าเมา ด่านเป่าเมาตรงนี้ก็แปลงมาจากด่านอำนวยความสะดวกอีกนั่นแหละ แต่เป็นประเภทว่าบอกให้กูเอากระบอกเป่าไปแจมนะพอมีการเรียกโบกปั๊บเฮ้ยจุ่มทันทีนะฮะพอตรวจเจอปั๊บเฮ้ยขับเสพควบคุมตัว ตรงนี้นะฮะถือเป็นการแอบแฝงเยอะเพราะด่านหนึ่งๆสร้างรายได้เยอะเหมือนกันนะทีนี้พอเวลาเราไปเจอบอกพี่อานนท์เอายังไงในเรื่องนี้ตั้งสตินะฮะเบื้องต้นในการที่จะเรียกตรวจโดยปกตินะเขาไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะมีตรวจได้ทุกคนรถทุกคันต้องเป่า ตามพรบจราจรเขาตรวจได้เฉพาะผู้มีพฤติการน่าสงสัย นะฮะจะต้องมีเหตุอันควรสงสัยเท่านั้นถึงจะทำการเรียกตรวจนะแล้วตรวจได้เฉพาะคนขับไม่ใช่เป่าทั้งคันนะฮะ ทีนี้การที่จะเป่าปกติบอกเฮ้ยมันเอาเครื่องมืออะไรมาเป่าก็ไม่รู้นะเราควรจะตรวจดูด้วยนะฮะว่าเป็นคุรุภัณฑ์ของทางราชการไหม และมีการสอบทานความถูกต้องทุกหกเดือนจริงไหม ตรงนี้นะฮะเราควรจะตรวจสอบเขาด้วยไม่ใช่ให้แต่เขาเป่าเป่านะเดี๋ยวจะกลายเป็นบอกเฮ้ยเป่านิดเดียวขึ้นเป็นร้อยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกระบอกผีก็ได้ นะครับที่มาเอามาตรวจชาวบ้านเขาเพื่อเรียกรับเงิน ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง ทีนี้ด่านอีกประเภทหนึ่งนะฮะเป็นระดับห้าเขาเรียกว่าด่านค้น ด่านค้นนี่คือก็แอบแฝงอีกนั่นแหละ เจอด่านอำนวยความสะดวกมาปั๊บโบกปุ๊บขออนุญาตครับรถคุณได้รับแจ้งว่ามีพฤติการน่าสงสัยขออนุญาตตรวจค้น เฮ้ย นะไอตรวจค้นนี่แบบเฮ้ยหวาดเสียวนะไม่รู้ว่าเขาจะยัดอะไรเข้าไปด้วยบางครั้งไปค้นใต้บ่อใต้อะไรบอกเฮ้ยเจอมีดพับพกพาอาวุธโดนแจ้งข้อหาฉิบเลยนะในการที่จะเรียกตรวจค้นถ้าเราเจอเราต้องเป็นมวยนะฮะต้องสอบถามว่าในการที่จะตรวจค้นข้าพเจ้าเนี่ยมีเหตุตรวจค้นตามปวิอาญามาตราเก้าสิบสามไหมห้ามไม่ให้ตรวจค้นบุคคลในที่สาธารณะเว้นแต่เจ้าพนักงานตำรวจและจะต้องมีเหตุอันควรสงสัยว่าบุคคลนั้นมีไว้หรือได้มาหรือจะใช้ในการกระทำความผิดซึ่งสิ่งของผิดกฎหมาย พูดง่ายๆมีของผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ในรถ นะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยอยากตรวจก็ตรวจเลยไม่ได้ถ้าไม่มีเหตุเรามีสิทธิปฏิเสธการตรวจได้ นะครับไม่ใช่ยอมให้เขาตรวจมั่ว เราถามนี่ครับเหตุอันควรสงสัยยังไงผมมาจากไหนไปไหนเขาแจ้งว่าผมจะไปทำอะไรมีพฤติการไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องยังไงเขาเอาอะไรมายัดไว้ในรถผมไหมนะฮะตรงนี้เราต้องสอบถามพฤติการว่าสงสัยได้ยังไงนะไม่ใช่คิดเอาเองเออเองอเอง นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะให้เขาไปค้นถ้าเราเจอจริงๆมันไม่ยอมนะฮะเขาจะค้นให้ได้ต้องให้แสดงความบริสุทธิ์นะฮะค้นตัวเขาก่อนไม่งั้นคุณอาจจะโดนที่ซอกเล็บซอกมือเดี๋ยวจะซวยไปด้วย นอกจากนั้นในการที่จะตรวจต้องถ่ายวิดีโอทุกขั้นตอน นะครับถ้าคุณปล่อยเข้าไปโดยไม่มีวิดีโอช่วยบันทึกหลายคดีผมสู้มาสู้ตำรวจไม่ได้เวลาโดนยัดมาศาลไม่เชื่อ อันสุดท้ายคือด่านประเภทว่าด่านความเร็ว จุดนี้โดนกันบ่อยนะฮะช่วงเทศกาลบอกเฮ้ยขี่มาดีๆโดนโบกให้จอดนะฮะความเร็วคุณเกินกฎหมายกำหนดเก้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง โดนโบกนะฮะไอ้พวกนี้ก็สร้างความเดือดร้อนเหมือนกัน แทนที่จะมาอำนวยความสะดวกก็กลายเป็นโบกให้รถติดโบกเรียกปรับโบกเรียกจอดแล้วก็บอกเฮ้ยจะเคลียร์ไหมจะคุยไหมไม่งั้นคุณหมดสิทธิ์ไปต่ออ้าวซวยละนะ การเจอด่านประเภทนี้นะฮะปกติเบื้องต้นคุณอย่าไปเชื่อเขาเยอะคุณต้องสอบถามหน่อยหนึ่งมีภาพถ่ายความเร็วผมไหมมีหลักฐานยืนยันไหมเพราะว่าคุณต้องพิสูจน์ความผิดของผม ว่ารถผมเร็วจริง ผมโต้เถียงว่ารถผมไม่เร็วส่งภาพถ่ายมาทีนี้ในการถูกเรียกตรวจปกติการถ่ายกล้อง เราต้องดูนะฮะเครื่องจับความเร็วบอกให้เป็นคุรุภัณฑ์ไหม มีการตรวจสอบถูกต้องไหม ไม่ใช่เอาเครื่องชี้โบยชี้เบยมามาจับภาพคุณแล้วลงความเร็วไม่ได้มีเคสสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ